มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ธนาคารออมสินปล่อยกู้ เฟสแรกแค่ หก จังหวัดก่อนนะคะ หก จังหวัดได้กู้ก่อนค่ะ จากกรณีที่ประชุมครม.อนุมัติให้ธนาคารออมสินและก็ธกส ออกสินเชื่อวงเงินแห่งละ หนึ่งหมื่น ล้านบาท เพื่อให้ประชาชนนำไปใช้เพิ่มสภาพคล่องในการดำรงชีวิตชั่วคราวนะคะ ล่าสุดค่ะวันที่ สิบ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผย ว่าตามที่คณะรัฐมนตรีนะคะ มีมติอนุมัติมาตรการเยียวยา และฟื้นฟูเศรษฐกิจของผลกระทบจากการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า รอบที่สาม โดยรัฐบาลนะคะได้มอบหมายธนาคารออมสินเป็นผู้จัดทำมาตรการที่สามารถดำเนินการได้ทันที โดยมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า วงเงินรวม หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากการขาดรายได้อันเนื่องมาจากมาตรการป้องกันและก็ควบคุมการแพร่ระบาดที่เข้มข้นขึ้นค่ะ ผู้มีสิทธิ์ขอสินเชื่อนะคะ ได้แก่ผู้ประกอบอาชีพอิสระ ผู้ประกอบการรายย่อย รวมทั้งผู้ที่มีรายได้ประจำของหน่วยงานเอกชน ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไม่รวมผู้ที่มีรายได้ประจำทางภาครัฐและก็รัฐวิสาหกิจนะคะ มีสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป สำหรับวงเงินสินเชื่อกำหนดให้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือน ไม่ต้องมีหลักประกันการกู้ ระยะเวลากู้ไม่เกิน สาม ปีนะคะ ปลอดชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ย หก งวดแรกค่ะ สำหรับระยะแรกของโครงการเพื่อเป็นการควบคุมแล้วก็ป้องกันปัญหาการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า จึงเริ่มให้บริการแก่ลูกค้าธนาคารที่เปิดใช้แอป MyMo อยู่ก่อน วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ซึ่งมีจำนวนมากกว่า เก้า ล้านคน โดยเริ่มจากลูกค้าที่ได้รับผลกระทบ ที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม หก จังหวัดก็คือ กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี ชลบุรี สมุทรปราการ และเชียงใหม่ สามารถยื่นกู้ได้ทางแอป MyMo ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เป็นต้นไป หลังจากนั้นระยะต่อไปจึงขยายให้บริการลูกค้าในทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะคะ ซึ่งจะเริ่มในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เป็นต้นไป ตามด้วยลูกค้ากลุ่มอื่นที่ไม่มีแอป MyMo นะคะ กำหนดสิ้นสุดระยะเวลาโครงการวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือจนกว่าจะครบจำนวนวงเงินโครงการ ทั้งนี้ขอแจ้งย้ำว่าธนาคารให้บริการทางการเงินรูปแบบดิจิทัลทางแอป MyMo เท่านั้นนะคะ จึงขอแจ้งเตือนโปรดระมัดระวังอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพที่แอบอ้างชื่อแล้วก็โลโก้ธนาคารออมสิน ติดต่อประชาชนด้วยช่องทางอื่นเช่น ไลน์ หรือว่าแอปพลิเคชันที่ไม่ใช่ MyMo นะคะ โปรดใช้ความระมัดระวังพิจารณาตรวจสอบการจากธนาคารออมสินก่อนทุกครั้ง โดยสามารถติดต่อธนาคารได้ที่ call center โทรศัพท์ไปที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ อย่างไรก็ตามธนาคารออมสินนะคะขานรับมติครม.เยียวยา ผู้ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ปล่อยสินเชื่อบรรเทาความเดือดร้อนรายละ หนึ่งหมื่น บาท ให้ยื่นกู้ผ่านทาง ไมโม ได้ ตั้งแต่ สิบสาม พฤษภาคมนี้นะคะ เฟสแรกนั้นเน้นไปที่ หก จังหวัดสีแดงเข้มก่อนนะคะ ก่อนจะขยายผลช่วยเหลือทั่วประเทศในเฟสต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ